เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันใน Anime Vanguards เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีลงด่าน Igris นะครับหรือว่า Boss Raid นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะผ่านได้ยังไงเนาะก็ก่อนเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอในคลิปเลย Sojubux บริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass ปลอดภัยแน่นอน 100%และยังมีบริการรับกด game pass map Anime Vanguards ไม่ว่าจะเป็น game pass VIP Shiny Hunter และอื่นๆ รวมไปถึง Trait Reroll อีกด้วย ทั้งหมดนี้ปลอดภัยแน่นอนที่ร้าน Sojubux โอเคครับสำหรับ Boss Event นะครับเซตที่เราจะใช้จะเป็นเซตนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่า trait ผมจะโมนาดจะผ่านไหมอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า trait มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเข้าไปก็ตัวโล่งเหมือนเดิมเนาะมีแค่ stat นะครับผมเลยแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยหา stat ดีๆไว้นะครับให้ตัวเรานะครับผมเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันเป็น stat จีน stat SSS ก็จะมีโอกาสที่จะผ่านมากขึ้นนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย stat จำเป็นมากๆนะครับผมถ้าใครไม่รู้วิธีหาคิวในการหา stat เนี่ยแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับมีบอกหมดแล้วเนาะโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูกันนะครับผมว่า Boss Event เนี่ยต้องใช้อะไรในการผ่านมานะครับต้องวางยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินมาประมาณนี้นะครับเนี่ยจากหน้าประตูนะให้เดินมาเนี่ยนับไปเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5นะครับไปยืนแถวๆนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ก้มหน้าหน่อยเนาะมันจะได้วางแล้วก็เห็นตัวนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรม Tinytask ขึ้นมาครับผมแล้วก็กดอัดก่อนนะอัดปุ๊บแล้วกด yes ได้เลยครับผมแล้วก็แรกๆเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะครับเราจะทำการวางเงินนะครับตรงนี้นะครับให้ถึง wave ที่5นะครับวางเงินอัพเงินให้ถึง wave ที่5นะครับแล้วเดี๋ยว wave ที่5เนี่ยเราจะทำอย่างอื่นกันต่อแหละก็เดี๋ยวไปรอดูนะครับเดี๋ยวต้นเกมเนี่ยผมจะทำการเร่ง speed ให้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงไหนไม่ได้ทำอะไรก็จะเร่ง speed ให้นะครับเพื่อการดูแล้วก็ดูได้ง่ายนะครับจบไวนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วยังไงก็ต้องกอคลิปกันอยู่แล้วโอเคก็เราก็วางแล้วก็อัพเงินไปก่อนนะครับแรกๆไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนช่วง wave 5ครับผม โอเคครับตอนนี้กำลังจะขึ้น wave 5นะครับตอนจะขึ้น wave 5ให้เราทำการอัพเงินก่อนนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็วางเบจิต้าครับวางไงก็ได้ให้คุ้มที่สุดเนาะนี่วางให้วงมันคุ้มแบบว่าคุ้มที่สุดนะครับมันจะได้ตีได้เยอะๆหน่อยประมาณนี้ครับเสร็จแล้วครับแค่นี้แล้วเราก็อัพเงินต่อไปเลยครับผมอัพให้ตันเลยนะครับรอบนี้เราพยายามหาตัวเงินให้เจอนะครับแล้วก็อย่าใช้ไอ้พวกเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ manage unit นะครับเพราะว่าบางทีใน manage unit มันบั๊กนะครับผมแล้วก็อัพไปครับอัพให้ตันหมดเลยเนาะหรือว่าจะรอ wave เด้งก็ได้ครับแล้วก็ค่อยเห็นตัวเงินแล้วค่อยกดอัพนะครับก็อัพตัวอื่นไปก่อนเนาะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเงินตันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าต้องทำอะไรโอเค let's go โอเคครับผมตอนนี้เงินเราตันแล้วนะครับ เราจะทำการวาง damage เนาะให้วางอีกิตตรงนี้นะครับ เราเอาวงให้คุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็เผื่อไว้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฮารุกะลินเนี่ยต้อง buff อยู่แล้ว วางประมาณนี้นะครับผมนี่อ่ะตรงนี้ก็ได้นี่อ่ะ ประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวฮารุกะลินมันต้อง buff อยู่แล้วเนาะแล้วก็วางทรงครับทรงก็ฉีกขวามานิดนึงนะครับ มันจะได้ ตีโดนนะครับผมถ้าทรงตีโดนเนี่ยจะได้ stat เพิ่มขึ้นนะครับ stat damage เพิ่มแล้วก็วางให้มันได้ตีหน่อยนะแล้วก็พยายามอย่าวางให้มันขึ้นคำว่า long press อย่างนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีมันจะ bug แล้วก็วางฮารุกะไปเลยครับตรงกลางมันเอามา buff damage แล้วก็ buff ระยะนะครับก็ลอง buff นี่ buff แหละแล้วเดี๋ยวเราทำการอัพอีกิตนะครับก็อีกิตตัวที่เราจะอัพเนี่ยแนะนำให้อัพจากไกลสุดก่อนนะครับผมวงมันจะได้คุ้มที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองแล้วก็กดอัพไปเลยครับผม อัพให้ตันเลยนะครับอีกิตตัวนี้อัพอีกิตให้ตันทั้งหมด3ตัวนะครับคือเราไม่ต้องอัพทรงเลยนะอัพตัน1ตัน2ตัน3แล้วค่อยไปอัพทรงเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับไปเจอกันตอนที่เดี๋ยวบอสมันจะมาถึงนะครับรออีกิตมันวิ่งมาใกล้ๆเดี๋ยวผมต้องบอกว่าจะทำอะไรอีก โอ้ยครับตอนนี้บอสก็จะมาถึงแล้วนะครับก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเรารอเงินแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันเลือดน้อยอยู่นะครับประมาณ 300,000 นี่มั้งก็ชิวๆนะครับผมเพราะว่าอีกิตเราเนี่ยน่าตีตายอยู่แล้วนะครับแบบ easy เลยนะก็เดี๋ยวรอดูบอสมันเดินเข้าวงมานะครับมันก็จะโดนปาดเลือดหายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยจะโดน stun นะครับแต่ว่าอีกิตเราจะไม่โดนผมเลยบอกว่าให้อัพอีกิตไว้ก่อนนะครับผมหรือว่า ถ้าใครมีชานะครับก็เอามาแทนทรงได้นะครับหรือว่ามีอุซุยก็เอามาแทนทรงได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการทำ quest นะครับโดยที่เราจะไม่ใช้ทรงนะครับผมมันจะมี quest หนึ่งนะครับที่เราต้องผ่านด่านนี้โดยที่ไม่ใช้ทรงเลยนะเราก็ต้องใช้ตัวอื่นในการผ่านนะครับผมอาจจะเล่นเป็นเบจิต้าชาก็ได้นะครับเหมือนเคยเห็นช่องพี่เจษเขาเล่นอยู่นะครับก็ไหวนะครับผมหรือว่าใช้เป็น ยูซุยเนี่ยก็โอเคใช้ช้าก็โอเคนะทรงไม่ได้จำเป็นเสมอนะครับเพราะว่าผมเอามาแบบเนี้ยเพราะว่ามาเล่นง่ายสุดแหละแล้วก็การที่ทุกคนจะผ่านเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือเราต้องมี stat ที่สูงนะครับ stat เราต้องดีหน่อยนะถ้า stat เรากากเนี่ยบางที damage มันอาจจะไม่พอด้วยนะครับผมเพราะงั้น stat เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับผมถ้าใครอยากฟาร์มคิวหรือหา stat แนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับผมมีสอนไว้แล้วเนาะโอเคครับผมแล้วก็อัพตันแล้วนะครับทั้งหมดตอนนี้3ตัวเรียบร้อยนะครับผมเราต่อไปเราจะอัพทรงนะครับเราอัพทรงตัวหนึ่งนะครับให้ตันแบบเอาตัน 20,000 เลยนะครับ max เลยเพื่อทรงตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเรียก summon ออกมาแล้วเลือดเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็ได้ damage แรงที่สุดด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่บอสตัวที่2มานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกด buff แล้วเนาะตอนนั้นเราจะได้ buff ถูกนะครับว่าเราต้อง buff ตอนไหนบ้างเนาะโอเค let's go โอเคครับผมตอนนี้เราอัพทรงตัวหนึ่งตันแล้วนะครับเราจะทำการกระจายเงินไปให้ทรงตัวอื่นๆแล้วนะครับผม อัพไปเลยนะครับตัวอื่นๆก็อัพขึ้นสัก2ขั้นครับเป็นเลเวล2ครับ2ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งก็อัพนำไปได้เลยครับอีกตัวหนึ่งขึ้นแค่เวล2ก็พอแล้วอีกตัวหนึ่งก็อัพยาวไปได้เลยครับผมเราจะใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัว damage นะครับผมกระจายกระจายกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทรงเนี่ยถ้าฆ่ามอนได้นะครับจะได้ stat damage เพิ่มขึ้นนะครับผม stat แรกเลยก็คือจะแรงมากขึ้นเยอะเลยนะเพราะงั้นเราต้องทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมส่วนตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับผมบอสตัวที่2กำลังมานะครับแต่เราต้องแล้วเดี๋ยวเราต้องเรียก summon แล้วนะครับผมเพราะว่าบางที damage เราอาจจะไม่พอนะครับเราก็รอมันเดินมาใกล้ๆก่อนก็ได้นะครับผมแล้วค่อยเรียก summon เนาะวิธีเรียก summon นะครับเราเรียกจากตัวที่แรงที่สุดของเรานะครับก็คือทรงที่ max นะครับผมตอนนี้เรารอก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียกเนาะรอมันเดินมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาให้ตีเข้าตัวหลังด้วยนะมันจะได้เคลียร์มอนไปเลยในทีเดียวนะครับผม โอเคครับผมเราทำการเรียก summon เลยตอนนี้โอเคแล้วก็อัพทรงครับผม อัพไปเลยขึ้นให้หมดทุกตัวนะครับ ตอนนี้เรียก summon ออกมาแล้วนะครับอีกิทเราก็ได้ buff damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้ buff ระยะเพิ่มขึ้น 10% นะครับผมแล้วเดี๋ยวทรงเราเนี่ยถ้า summon ฆ่าได้นะครับผมก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ stat damage นะครับเพราะงั้น ก็ชิวๆครับตอนนี้ปล่อยไปเลยครับยังไงก็ไหว easy noob เดี๋ยวเราก็ปล่อยไปครับผมยังไงก็ชิวนะครับ ถ้ามันเดินหลุดจอไปไม่ต้องกลัวนะครับยังไงมันก็ตายเนาะทุกคนโอเคเห็นไหมถ้าเรา damage แรงพอมันยังไงก็ตายเนาะ แล้วก็ยาวๆครับตอนนี้ก็ฟาร์มเงินนะครับผม แล้วก็อัพไปโอเคครับถึง wave นี้นะครับเราทำการขาย Speed Wagon นะครับ ไล่ขายไปเลย wave 30นะครับคือสุดแล้วขายเสร็จแล้วเราก็มารออัพทรงอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้เราต้องเก็บ summon ไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้เหมือนกันนะครับผมต้องรอ cooldown summon นะแล้วก็ใช้เคลียร์มอนนะครับเคลียร์มอนเคลียร์บอสนะบางที damage อาจไม่พอด้วยก็เลยต้องเอาไว้เคลียร์มอนด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมอนมันเริ่มเยอะแล้วนะครับช่วงนี้จริงๆถ้ามี summon ช่วงนี้นี่จะดีมากนะก็เอามาเคลียร์ได้แต่ว่าผมกลัวบอสไม่ไหวนะครับเลยกดไปก่อนด้วยเอาไว้ป้องกันนะ โอเคครับผมตรงนี้ให้เรารอ summon นะครับแล้วก็ถ้ามี summon เรากดไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราต้องเอามาเคลียร์มอนก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวบ้านมันจะแตกนะครับผมเพราะว่าบอสเนี่ยเราน่าจะไหวชิวอยู่แล้วแล้วก็กด summon ออกมาเลยครับผม damage อีกิทเราจะได้แรงขึ้นเนาะโอเคแล้วก็ปาดไปครับเห็นไหมเลือดแม่งหวบเลยทีนี้ buff แล้ว buff ไม่หยุดตีไม่หยุดครับตอนนี้ summon เราก็เดินชนครับเดินชนไปเรื่อยๆเราก็ได้ buff damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเราก็จะแรงขึ้นนะ โอ้ยครับตอนนี้เราเคลียร์มอนหมดแล้วนะครับเป็นไม่ได้ตอนนี้เราต้องรอ cooldown summon นะครับผมไม่รู้จะทันไหมกับการที่บอสจะเดินมาถึงนะครับไม่น่าทันนะครับผมเพราะงั้นเราก็ต้องลุ้นเลยนะว่าจะผ่านไหมแต่ว่ามันอาจจะกดทันแหละนิดนึง ตอนแบบว่ามันอาจจะออกวงนะก็กดทันแต่ว่ามันน่าตายแล้วนะครับก็แนะนำให้ดู summon ดีๆนะครับว่าเราควร summon ตอนไหนบอสเดินมาจะตายไหมแนะนำให้ summon ให้แบบคุ้มที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้ summon ของทรงเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับผม จริงๆ ถ้าเรามีตัว damage อีกตัวเนี่ยสามารถเอามาเล่นแทนได้นะครับผมเอามาเล่นแทนเบจิต้าได้เนาะ เอามาทำ damage นะครับเป็นอูซุยหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆใช้ทรงแค่ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะโอเคตอนนี้ buff อีกิทเราหมดแล้วนะครับ70วิเราต้องรอใหม่เนี่ย cooldown 30วิไม่รู้จะทันไหมนะครับผม เราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับแต่ว่าบอสเนี่ยไม่ต้องกลัวยังไงก็ ตายแน่นอน 100% ครับ ยังไงมันน่าจะต้องเดินมาแล้วมันก็ต้องคำรามนะครับพอมันคำรามทีนึงเนี่ยมันก็ต้องยืนนิ่งสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะได้ลด cooldown summon ในประมาณวิ2วินะครับผมเห็นไหมเนี่ยลดประมาณวิ2วิแล้วก็ปล่อยไปนะครับยังไงก็ทันอยู่แหละ แล้วก็ถ้าส่งอะไรตีมันก็แรงนะครับ2ตัวก็ประมาณหมื่น2ตัวประมาณ35,000แล้วนะ30,000 40,000แล้วเนาะโอเคก็ summon มาทันครับอีกกี้เดินเข้าโค้งพอดีเนาะกดไปเลยครับผมตัวที่แรงที่สุดของเรา อีกิทก็จะได้ buff ระยะเหมือนเดิมแล้วก็ได้ buff damage 10%นะครับเพราะงั้นก็คิวนะครับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะเดินหลุดไปไหนนะถ้าเรา damage พอ แนะนำ stat ต้อง S ขึ้นไปนะครับ หรือว่า Z ขึ้นไปสัก stat หนึ่งนะครับ A ก็พอใช้ได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ผ่านด้วยเนาะก็ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ยิ่ง stat สูงยิ่งเล่นง่ายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอประมาณ 10 วิถึง 15 วิก็ได้นะครับผมแล้วเราค่อยกดนะ มันจะได้เผื่อเวลาบางทีมันจบไวกว่า หรือว่าจบช้ากว่ามันจะได้ชัวร์นะครับผมโอเค แล้วก็เวลากดนะครับ กดสแปมคลิกไปเลยตรงกลางนะครับ สแปมไปเยอะๆนะครับ กดรัวๆไปเลย แบบนี้นะ เผื่อบางทีมันจบช้าหรือบางทีมันจบก่อนอะไรเงี้ย เราจะได้กดได้ โอเค กดรัวๆครับ เสร็จแล้วเรากด retry ครับผม replay ปุ๊บ แล้วก็ปิดการอัดได้เลยนะครับผม แค่นี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยว macro เนี่ยผมจะทำไว้ให้ใน Discord นะครับ ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างนะครับผม ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมทำไว้ให้นะครับ ก็รอก่อนนะครับ เพราะว่าต้องทำคลิปทำนู่นทำนี่มีงานการบ้านด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย